สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นแบรนด์ของ Daiwa นะครับ Daiwa รุ่น Prospin ครับ GS หกร้อย RD ครับก็ สภาพโดยรวมก็ยังดูดีดูสวยนะครับ spool เป็นโลหะครับ body ก็เป็นโลหะครับเป็นรอกเบรกท้ายนะ ขนาดก็ประมาณ ประมาณเบอร์ เบอร์ห้าร้อยหกร้อยครับตัวเล็กๆนะ ผลิต นี่ครับปั๊ม Japan ชัดเจนครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูริ้วรอยครับ spool ยังดูเอี่ยมสะอาดนะครับ ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ หมุนลื่นครับ การกลับทำงานปกติ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดีครับ ขนาดจุสายก็นี่ครับตามที่เห็นเลยนะ ส่วนระบบเบรก อ่าเบรกแน่นครับ spool ถอดออกได้ครับ spool กลมสวยครับ แกนก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะขายอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งครับ สภาพสวยเลยนะผมว่าพับแกนพับเก็บสลับซ้ายขวาได้ครับ